โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Project Zomboid เกมเอาชีวิตรอดในโลกซอมบี้ครับ Ep สอง ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยครับ เราได้กิกะมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตในตัวเมืองของโรดวูดครับ บุกเข้ามา ไม่มีซอมบี้ครับ แล้วก็ไม่มีสัญญาณการขโมยที่ดังขึ้นนะ อาหารพร้อมครับ เราก็จะออกไปฟาร์มในบริเวณโดยรอบ แผนก็คืออยากจะหาพวกอุปกรณ์ทำบ้านก่อนครับ ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนเลย แต่ตอนนี้ผมก็ได้กระเป๋ามาแล้วนะ ไม่แย่เลย ไป ก่อนจะไปลุยกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไป ไปลุยกัน ออกไปลุยเลยไหมตีสามก็น่าจะลุยได้นะ เดี๋ยวของนี้ค่อยว่ากันนะ ค่อยๆเก็บ มืดไหมอ่ะ มันไม่มืดหรอกน้องไป ออกเดินทางตีสามครับ ไล่สำรวจรถดูก็ได้น้อง ว่ารถมีกุญแจไหม รถส่วนใหญ่มีกุญแจเนี่ย ขึ้นรถมาสามคันเนี่ย กุญแจเพียบเลย
ชุดปฐมชุดปฐมพยาบาล เจอพันแผล
เฮ้ย เจอเข็มกับด้ายครับ ของโปรด <laughs>
เอ้ยพี่เจอรถสภาพดี มีกุญแจด้วย ตกอยู่
อันนี้น่าจะล็อกเสียนะ เรามีไขควงแล้วนี่นา แผนที่รถบูดครับเจอแล้วครับ สวย
เจอรถครับแต่ไม่มีน้ำมันสุดยอด
เหล้าวิสกี้ อืม น่าทำระเบิดขวด
เฮ้ยพี่แต่ไอ้ปั๊มน้ำมันที่ผมเดินเข้ามามันอยู่ใกล้ๆเรามากเลยพี่
อันนี้อะไร กรรไกรอ๋อ
แต่เราไม่มีถังน้ำมัน
ถังน้ำมันมีฮะ
อะไรไปเนี่ย เดี๋ยวพี่เราเดินขึ้นไปอีกสักนิดนึงอ่ะเราถึงปั๊มน้ำมันละ ผมเดินผ่านมาเดินเดินเข้าเมืองซอมบี้เยอะอยู่
อืม
มีซอมบี้ทหารด้วยมั้งตอนที่ผมเดินเข้ามา ทหารแบบใส่ชุดไม่ค่อยเต็ม
<coughs> ซอมบี้ตัวแรกของคลิปไป เฮ้ยย่า กระทืบ อันนี้เป็นโรงแรมนะฮะ ทางเข้าเมืองโรดวูด พวกร้านตรงนั้นมันจะอยู่ตรงไหนวะ ร้าน เขาเรียกร้านอะไรนะ ร้านอุปกรณ์ช่างอะ น้องเกิดตรงประตูนี้เหรอ หรือน้องมาพักในโรงแรมเนี่ย
ไม่พี่ผมเกิดไกลกว่านี้ผมอยู่ค่ายทหาร พี่นึกสภาพผมต้องเดินไกลหาจนแบบคอน้ำแห้งแบบจะตายแล้วอะ เออคือเดินแบบ คือไกลมากอะ
ชุดแบบนี้เยอะมากเลย ชุดที่ผู้หญิงคนนี้ใส่ นี่เป็นโซนสปิปปี้โฟร์
เนี่ยพี่ปั๊มน้ำมันอยู่ด้านหน้าเลย ซอมบี้เยอะหน่อยนะ ตัวนี้เป็นร้านอาหารพี่โอ้ซอมบี้มันนอนเต็มเลยพี่ดูดิ นั่นแหละพี่
ไปลุย
เต็มเลยอ่ะโอ้ย ไอร้านถัดไปยิ่งเยอะเลยพี่นอนเต็มเลยอ่ะ
อย่าไปเก่งอย่าไปกลัวเราพกอาหาร
โอ้ยโดนซอมบี้รู้สึกแปลกมี อันนี้คือร้านที่ผมเข้ามากินน้ำพี่ <laughs> เชื่อปะ
โอ้แหลกมาก กระตุกกระตุกไม่ไหวไม่ไหว
บริเวณนี้ซอมบี้น่าเยอะนะผมว่าผมรอบเยอะอยู่
ใช่
โอ้พี่ไม่แปลกข้างหน้าเยอะเลย มองไปไกลอะ เสียงร้องแบบ
โอ้โหนอนเฝ้าร้านพิซซ่า ไม่ไปดีกว่าตรงนั้นมันเป็นร้านพิซซ่ากับปั๊มน้ำมันป่ะ ด้านขวามือเราเป็นอะไรวะ
ใช่พี่ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน
แต่เสียงลองดูเลยพี่มีปั๊มน้ำมัน
เอ้ยสีดำๆตรงนั้นน่ะนะ
ได้ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ มันไม่ใช่ว่า
เอ้ยสีสีเขียวอ่ะไอหรือไม่สีเขียวอะนั่นน่ะน่าจะสีเขียว
สีดำเนี่ยโกดังสีเอาไปสีดำดีกว่า
ข้างในดูแบบภายนอกก็ซอมบี้ไม่ค่อยมีนะ
แวะกินอาหารมื้อเที่ยงก่อนเข้าไปโกดังน่าจะโกดังทุกคนผมว่า อิ่มแปร่
ถ้าโกดังไม่ล็อกยิ่งดีพี่มา
ใจเย็นเคลียร์ซอมบี้รอบๆก่อนพี่ก่อนครับเก็บ skill อาวุธทื่อยาวก่อน เออ damage ยังเบาอยู่ฮะ
ซอมบี้คานนะพี่
เออแม่งเอ้ยจะกระทืบจะประหยัดไม้ซะหน่อย แม่ง กระทืบวืดอยู่นั่นแหละ เข้าไปคางร่วงกระทืบซ้ำครับ อืมอืมมันเยอะกว่านี้ใช่ไหมที่เคยผ่านมา
ผมว่ามันเยอะกว่านี้นะเจอซอมบี้ไอ้ช่างด้วยถ้าพี่ใส่ซอมบี้ที่มันที่มันใส่หมวกช่างอะพี่
โอเค เราเคลียร์แค่ตรงนี้ไปก่อน
มันเดินมาจากไหนกันวะ
มันเดินมั่วไปหมดแล้วตอนเนี้ย โอ้อาหารมาแบบ
นี่ใส่
เจอซอมบี้วัคซีนไหมวิ่งมาเนี่ย
ไม่พี่ ไม่เจอเลย
<coughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าโกดังกันนะครับทุกคน ขอสำรวจรอบๆก่อนว่าจะมีซอมบี้เหลืออยู่หรือเปล่านะ จะได้ฟาร์มอย่างสงบดันทางด้านขวาล่างของ ตัวโกดังนะฮะ ยังมีซอมบี้เหลืออยู่ ใครที่ดูมาถึงนี้ครับ รบกวน เวลาเล็กน้อยครับ ลงไปช่วยกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ ร่วมลุ้นเป็นกำลังใจไปด้วยกันฮะ เราจะรอดหรือเปล่านะ มาดูกันว่าเราเอาชีวิตรอดมาแล้ว ยี่สิบสาม ชั่วโมงครับ ใกล้จะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว หนึ่งวันนะ น้ำหนักกำลังลงนะทุกคน ใช้พลังงานเยอะครับในการเคลียร์ซอมบี้วิ่งไปวิ่งมา เรายังไม่ได้ลดเลยนะฮะ กิวช่างยนต์เราก็ยังไม่ได้เก็บ มีซอมบี้ค้างมาหนึ่งตัวครับ อืม นี่แน่ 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 คานดีนะ เอาส้มติงไปกิน มีกระเป๋าสะพายข้างสนใจไหมน้อง ไป เคลียร์
เอาเอาเอาเยอะไหมพี่
ก็น่า ก็ไม่เยอะครับ เราตีกระจายอยู่แล้ว
เกมนี้คือแบบ
สุดยอดอ่ะ โอ้โห ไหลมาเรื่อยๆเลย
พี่มันเดินแปลก
ได้กระเป๋ายังครับ
ๆกระเป๋าตัวไหนอะพี่
ตัวกลุ่มที่น้องเคลียร์มีตัวหนึ่งที่มีกระเป๋า เห็นไหมไกลๆอยู่พี่เห็นอยู่นะ
พี่ผมเจอถุงมือพี่มาใส่ได้นะ
เออ เดี๋ยวไปใส่มือครึ่งนิ้วมานะ
ในกล่อง
สู้เขาครับ อืม อาวุธทื่อยาวยัง เลเวลไม่สูงครับ อาจจะ damage เบาหน่อย
เลยนะครับ
อุ้ย โกดังเปิดอยู่แล้ว น้องเปิดเหรอ
ไม่รู้อะผมน่าเปิดทิ้งแล้ว
สวยงามเลย
ผมกดกดมั่วๆผมวิ่ง
อ๋อ มันไม่ใช่โกดังครับทุกคน มันเป็นร้านอู่ซ่อมรถ
คืออะไร
ช่างยนต์ ช่างยนต์ เจ้าของอู่ป่ะครับเนี่ย เจเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์
ชุดช่าง อุ้ยแถวนี้ก็ปลอดภัยนะพี่คิดผมไหมแต่มันก็ต้องปิดเยอะนั่นแหละ
ประแจเต็มเลย
อันนี้คืออะไรพี่ power อะ work on build bell bar คืออะไร
ไขควง
ที่ประกอบรถหรือเปล่าไม่รู้อะ
อ๋อ บราไง
ก็
สำหรับแบบชุดชุด
อ๋อ
เขาเรียกอะไร กันชนหน้าของรุ่นคันนั้นอะ
ส่วนมากที่จำเป็นน่าเป็นอาหารแต่มันก็มี
ดูทรงแล้วเข้ามาไม่มีประโยชน์อะไรเลยฮะ
อุ้ย
นึกว่าจะได้ค้อนหรือตะปูไปทำบ้านกัน ค้อนขวาน
เราไป
คิดว่าในในร้านเขียวๆตรงนั้นน่ะ
เราไป
ในร้านเขียวๆตรงนั้นจะมีถังน้ำมันอยู่ในปั๊มป่าวะ มินิมาร์ทจะมีถังน้ำต้องลองไปดู
ลองไปไหมพี่ ลองไป
ถ้าได้ถังน้ำมันอย่างน้อยเราก็เติมน้ำมันพกติดตัวไป น่าจะมีนะถ้าจำไม่ผิด ทรงเหมือนจะมี เป็นบ้านสองชั้นข้างบนเป็นที่นอน
เจ้าของร้านปะเนี่ยมายืน อืม เจ้าของร้านเหรอ
อุ้ยบึด อู้
ป้อมยามพี่เออ มองไปฝั่งนู้นนะพี่มันคืออะไรเสาไฟฟ้า
เห็นละ เฮ้ย ทหารพร้อมกระเป๋าน้อง
ไหนอะ
เฮ้ยไม่ใช่กระเป๋า ใช่กระเป๋าทหาร
เฮ้ย กับทหาร
กับทหารเดี๋ยวขอชุดแล้วกัน
เป็นหมวกแก๊ปทหารนะพี่ แต่ อย่า
แย่ละ แย่ละ อย่างนี้แย่ละ
ไอตัวแว่นข้างก่อน
ดูหลังให้หน่อย
เคลียร์เคลียร์ไม่มี
อืม
สวยโอ้โหของเกาะ
ถึงก็ค้างกันเลยทีเดียว ชุดเต็ม ชุดเต็ม ดูการป้องกันนิดนึงครับ ได้ชุดใหม่มา ยังน้อยอยู่นะ ลำตัวถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ มันเป็นแบบเหมือนชุดทหารแบบยังไม่เต็มเซตอะพี่
มันต้องไปเย็บปักเอาอีกน้อง มันถึงจะ อ๋อ มีกระเป๋าด้านข้างอีกสองชิ้นเนี่ย เหมือน
มันเหมือนกันนะป้องกันแบบปานกลางอะ ปานกลาง ไม่ได้แย่มันเดินแปลกๆมันมันมีอะไรหรอ
ไปเราเข้าไปหาของข้างในกัน มา
บางตัวหูดีบางตัวหูตึงอะพี่ดูดิ
ซูเปอร์มาร์เก็ตใน ร้านในปั๊มน้ำมันหน้าเมืองรถบูดนะฮะ
นี่นี่นี่สารปลุกใจเสือป่าด้วยพี่ เสียงปืน มันอยู่ทางด้านขวาพี่ข้างนอกอะ แถวถนนอะ
ปึ๊บ ข้างบนครับ มีที่ทำอาหาร
พี่ได้ยินเสียงผมนะ
ไม่ได้ยินฮะ เพราะว่าเอาหูตึงมา มีซอมบี้ใช่ไหม
มีเปิดเลย
โอ้โห หญิงชายแก้ผ้าอยู่ด้วยกัน ทำอะไรกันเหรอ ปลุกใจเสือป่ากันแน่ๆเลย เฮ้ย ผู้หญิงทั้งคู่ครับ ไม่ใช่เสือป่าแล้วแหละ เป็นสาวป่า <laughs> เป็นแมวป่า
เจอไฟฉายสวย อืมเจออาหารต้นเกมที่สุดยอดที่สุดแล้วพี่ที่ผมเจอมา พี่มาดูเลย
อะไรอ่ะ
เจอพี่เต
แตงโมอ่ะเห็นอยู่แต่ยังไม่ได้เก็บ
เก็บเอ้ยยังพี่ มันมีเสียงปืนอ่ะผมเลยเดินขึ้นมา
นี่ช่างยนต์เล่มหนึ่งครับ เดี๋ยวอ่านเลยดีกว่า เป็นอาวุธนะฮะ Simple กุญแจตัว L สนใจไหม
ไม่ผมมีอาวุธแล้ว
เก็บเก็บถุงดำไปหน่อย ตามถังขยะ เหมือนเราจะได้รถเร็วๆนี้
ไม่น่าเร็วๆนี้อะผมว่าน่าจะได้เลย
คุ้มกันหน่อยครับ จะเก็บ skill ช่างยนต์ เก็บ skill ช่างยนต์กันครับ น่าจะคันเดียวน่าจะ up นะเพราะอ่านหนังสือด้วย ถอดไฟถอดแบต ถอดไฟถอดแบตครับ up แล้วหนึ่ง ถอดไฟไฟหน้าซ้าย ถอดไฟหน้าขวาครับอืมพอดี up เลยครับ สุดยอด ถอดไฟไฟหลัง ครับแล้วได้รถขับแล้ว รถอีกแล้วเหรอน้อง ร่างซอมบี้ดีๆนี่เองโอเค
เราได้เราได้แบบที่เมืองเราใช่ไหมพี่
เราเติมน้ำมันใส่ขวดได้ไหมเรามีขวดเปล่ากรอกน้ำมันกันไป เติมน้ำมันใส่ขวดเปล่า ได้น้ำมันมาสองขวดนะยี่สิบบาท ได้แล้วได้แล้วเบนซินสามขวดไป คันไหนดีครับ น้องเอาไม่ได้เอาขับรถช้ามาใช่ปะ
ไม่ได้เอาอ่ะ
ไม่ได้เอามาคันนี้ก็ได้เนี่ย คันนี้ก็ไม่แย่ขับไปก่อน
ผมไม่รู้อ่ะ อุ้ย
เฮ้ย ขึ้นมาดิ ต่อสาย อย่าไปพลาดกดบีบแต่นะครับนอต่อสายตรงได้แล้วโอเคทีนี้เราก็ เติมน้ำมันฮะให้เต็มคันนี้ไป ขึ้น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  ขอ เช็คเช็คว่ารถเราเป็นไงครับ จะได้ประเมินสถานการณ์ถูกครับว่าจะเจอ ลุยฝูงซอมบี้ไหวไหม สภาพเครื่องแย่ครับโอเคสภาพเครื่องสามสิบสี่ ดีกว่าเดิน ดับแล้วนี่ <laughs> รถคันแรกมักจะเป็นอย่างนี้เสมอเลยนะ เราได้รถมาเร็วครับได้รถมาในวันที่หนึ่งเลยนะถือว่าไม่แย่นะ ไปน้ำมันเต็มถังแล้วครับ Let's go
โอ้ยซอมบี้เต็มเลย
เคลียร์ไหม
พี่เคียวไหวไหม
ไหวไหวไหวเคลียร์เลย เราได้รถมาแล้วครับทุกคนแผนต่อไปยังไม่รู้ว่าจะไปฟาร์มตรงไหนดีหาจุดสร้างบ้าน แต่เราต้องหาค้อนกับ ตะปูไปเยอะๆนะ เลื่อยด้วยต้องใช้เลื่อยตะปูค้อนอาจไม่ต้องเยอะครับสองสามอันน่าจะพอแต่ตะปูเนี่ย คนที่ต้อง สี่ห้าร้อยตัวขึ้นไป
มาพี่มาละ
อยู่กันในเมืองโรดวูด
มีของกินไหมเนี่ย อุ้ยพี่เนี้ยขนมเต็มเลยอาหารดิ
เอาเลยเอาเลยเก็บเลยเดี๋ยวเอาไปเคลียร์ซอมบี้ให้
ขนม ขนมปังอุ้ย
ดูดีนะสุกหรือเปล่า
เออพี่ไม่สุกเลยต้องไปทำ
เก็บ skill ถือว่าเป็นการเก็บ skill ก่อนที่วันเฮลิคอปเตอร์จะมา อาจจะไม่ต้องกลัวเลยก็ได้นะเพราะว่า ซอมบี้ในเมืองนี้ น้อยครับถ้าไม่นับรวมเรือนจำแล้วนะ เราไปนี่กันดีกว่าสถานีตำรวจกับดับเพลิงกันดีกว่า ไปปล่อยเขาไป เพราะมันเป็นซอมบี้อยู่ใน
สถานีตำรวจมันอยู่ตรงไหนนะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ข้างล่างสุดเลย
น่าจะใช่นะ
เราลองไปเคลียร์บ้านคนรวยก่อนนะพี่แถบบ้านคนรวย ไป
สถานีตำรวจน่าจะอยู่เนี่ยสีม่วงๆล่างสุดเลยเดี๋ยวเราวิ่งตรงอย่างเดียวเลย
ไหวไหมพี่พี่ว่าไหวไหม อาวุธผมแก้พังแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ตอนเหลืองๆอ่ะแต่ราคาได้อยู่
เฮ้ยเราเอารถแถวนี้ดูก่อนไหม เหมือนสภาพดี
แต่สิ่งที่ผมอยากเจอที่สุดใน ในเกมนี้คือรถบัสพี่
<laughs>
ไม่เคยเจอ
ตรงนี้เป็นร้านหนังสือนะเนี่ยน่าเข้าไปหาหนังสือเก็บมาอ่านสักหน่อยไหม
ผมมีเยอะอยู่พี่ไม่ต้องแล้ว
ไม่ใช่หนังสือแดงดิ โหดับแล้วสตาร์ทยากพวกหนังสือที่แบบ
นี่เดีย
up skill ไงทำให้ skill มันพุ่งอ่ะ
อ๋อผมไม่มีเลย
อืม ช่างไม้ต้องเอาว่ะ รู้สึกว่าไม่งั้นเราจะเก็บ skill ช่างไม้ได้ช้า โอ้โหซอมบี้เต็มเลย
ขับเข้าเมืองปุ๊บซอมบี้มาเลย
ตอนแรกเหมือนเราวิ่ง
เคลียร์ ลงเคลียร์
เราเคลียร์ไปแล้วปะเราวิ่งผ่านตรงนี้ไปมันก็วนกลับมาแล้วครับไป เคลียร์ดีกว่า โอเค เดี๋ยวขอเข้าไปหน่อยนะครับ ประตูนี้อันตรายมากไม่เอาไม่เข้าไม่เข้า
คืออะไรพี่
ฮะ คือมันจะเป็นซอกแคบๆอ่ะ แน่นๆอะ
ลังสือ
ตอนนี้เรา
พุ่งจะมากับดักพี่
<coughs> เรากินขนมเยอะเพื่อที่จะขนมที่จะเป็นขนมที่แคลอรี่สูงนะไขมันสูง แล้วก็กินง่ายกินด่วน กินขนมแล้วอารมณ์ให้น้ำหนักขึ้นนะครับแล้วก็พวกเค้กครับ น้องหิวบอกได้นะที่มีอาหารติดตัวอยู่ หนังสือรูดๆไปก่อนแล้วแหละเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน งานช่างไม้ที่หนึ่งกับสองรูดๆเก็บไปหมดเลยแล้วกระเป๋าเรามันจุกหนักแล้ว
พี่ปิดประตูไว้อยู่ไหมผมดู
ประตูแล้ว
ได้เสียงซอมบี้
มันอยู่ข้างบนครับตึกนี้มีสองชั้น อยู่ชั้นบนนิตยสารอาหารไฟฟ้าหมดแล้วครับปุ๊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 บ
ได้เสียงทุบ อ๋อสารเก็บเพลิง
ไปป้อมตำรวจ มีสถานีดับเพลิงมีขวาน ตรงนี้มีถังน้ำมันตรงนี้ เดี๋ยวค่อยไปเก็บ
โล่งฮะตอนนี้ มีรถเต็มเลยพี่ลานจอดรถ โอ้บ้านคนรวยโอ้ซอมบี้มันไปไปรวมอะไรที่นั่นนะพี่ โอ้
มีรถสามคันสี่คัน
มีกุญแจด้วยพี่กุญแจ กุญแจ
เคลียร์ซอมบี้ก่อนฮะตอนนี้เวลาสี่ทุ่ม
เซฟโรเลต
บ้านคนรวยตรงนี้นี่นะ ใช่ป่ะนี่ส่วนบ้านคนรวยนี่
ใช่ใช่พี่ ผมเล่าเพราะว่าเราควรเข้าโซนบ้านคนเรือนะพี่ไปเคลียร์ สักบ้านหนึ่งเราอยู่
เอารถปิดเอาเหรอ รถปิดทางเข้าทางออกเอา
เดี๋ยวผมเคลียร์ซอมบี้กัน มืดแล้ว เริ่มมองไม่เห็น
หยุดละ
ฝนตกแป๊บเดียววัดเตอะ ไอ้ไอ้ที่แบบว่ารถอย่างอืดนะพี่แล้วกว่าจะขับได้แต่ละซอยอ่ะ อุ๊ยซอมบี้เต็มเลย อ่า เคลียร์ไปเคลียร์
ยังไม่ไปก็ได้ งั้นอยู่ตรงนี้ก็ได้ฮะ
อ๋อพี่ผมลืมไปผมลืมใส่มอดไฟฉายเหน็บเหน็บข้าง เอาละค่อยใส่
น้องเจาะ เจาะเข็มขัดก็ได้นะ
เราไปเคลียร์อีกหลังหนึ่งครับพี่หลังหน้าซอยอ่ะ สักบ้าน เอาไว้บ้านคนรวยมันมีไฟน้อยใช่ไหมพี่
ทุบกระจกทำไมครับ คุณจะทุบกระจกทำไมครับผมอยู่นี่ครับ
เคลียร์พี่เคลียร์
เคลียร์แล้ว แต่ยังข้างในบ้านยังไม่ได้เคลียร์ รอบบ้าน ยังไม่มั่นใจขอดูข้างหลังบ้านอยู่ โฟกัสนิดนึง ลายตามาก มุมอับตามรั้วฮะเก็บรายละเอียดฮะ น่าจะไม่มีนะ
อ๋อพี่ผมเจอไฟฉายที่ไม่มีฐานวัดเตอะ ตอนไม่อยู่เดินสเปะสปะมากเลย เดินเข้ามาในบ้าน
อุ้ย เปิดได้ครับหลังนี้มีค้อน ท่อเหล็ก
เฮ้ยพี่มีไฟลงรถปะเปิดให้ผมหน่อยมองไม่เห็นอ่ะ
ถังน้ำมัน ไม่มี
มันน่าจะมีนะแต่มันอยู่แถวไหนสักแห่งเลย
สำรวจในบ้านกันไป ประตูไม่ล็อกด้วย ชั้นหนึ่งเคลียร์ฮะ โอเคครับ ได้บ้านอยู่แล้วครับทุกคน ห้องนี้หวังว่าจะไม่มีซอมบี้ อึ๊บ อืม เป็นห้องนอน มีกระเป๋า เดินทาง
อุ้ยอาหารเต็มเลยพี่มีไข่ด้วยหนึ่งแผง
เคลียร์ครับ เคลียร์ เมืองโรสวูดเป็นเมืองที่เล่นได้ง่ายครับ เมืองใหม่มา เนี่ยครับ โซนบ้านคนรวยทั้งหมดอยู่ตรงนี้เลย เลือกเอาเลยครับอยากได้หลังไหนเนี่ย
อยู่ไม่ไกลไม่ไกลอาหารก็มี
หนึ่งหลัง สองหลัง ห้าหลังตรงนี้ครับ เลือกเอาเลยหนึ่งหลัง จะมีรั้วสูงอยู่ครับ ป้องกันซอมบี้จากเกือบทุกทิศครับ เดี๋ยวจะแยกเตียงออกนะ เพราะว่าเราไม่ได้นอน หรือจะไว้เป็นพ็อปอะ ไว้เป็นพ็อปก็ได้ เราจะแยก
พี่ไปทำมาอาหารรอได้นะมันมีกระทะอยู่
ต้องทำเลยก็ได้ ฝึกทำไว้ก็ได้นะ
เปิดเปิดเซิร์ฟมาเกือบตายครับเพราะไม่มีน้ำกิน
<laughs> ตอนนี้เวลาตีสองแล้วทุกคน
แต่ตอนนี้มีน้ำ
ได้บ้านอยู่แล้ว ตัดสินใจเอาบ้านหลังนี้เลยครับ ไม่คิดเยอะ เป็นบ้านคนรวยที่ตำแหน่งดีครับ อัปเดตตัวละครนิดนึงครับ ความฟิตระดับสิบ พละกำลังระดับเก้าครับ ขวานหนึ่ง ทื่อยาวระดับห้า ทื่อสั้นระดับห้าครับ ดูแลรักษาอาวุธระดับเจ็ด ช่างไม้ระดับสองครับ ทำอาหารระดับหนึ่ง เฮ้ยบ้านนี้มีโทรทัศน์ป่ะน้อง เปิดโทรทัศน์ดูได้นะ งานไฟฟ้าระดับหนึ่งครับ ช่างยนต์ระดับสองก็สามารถที่จะ
โหพี่เป็นบ้านคนรวยที่จนมากพี่พี่ไม่มีทีวีรวยจริง
ต่อสายตรงได้แล้วนะ <laughs> การวิ่งระดับสี่ครับ เดินเสียงเบาระดับแปด ปรับเปลี่ยนระดับสามครับ แล้วก็รอบเบนระดับแปด ตอนนี้เราก็จะมาเก็บ skill ช่างไม้กันต่อ การเก็บ skill ช่างไม้ต้องมีค้อน ไขควง แล้วก็เลื่อยนะครับ ในการแยกชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ หนังสือที่ได้มา เดี๋ยวให้น้องเขาเก็บขยะไปทิ้งหน่อย
ไหนพี่อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนครับ
นี่
แป้งสุก
แป้งขนมปัง
กินเข้าไป ฝืดๆ
แต่เราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำต้นเกมครับไม่เป็นไรไม่ค่อยมี
อู้อิ่มดีเหลือเกิน นี่ผมก็แยกพวกนี้เพื่อเก็บทักษะนะครับ ประตูด้านบนเราไม่น่าจะได้ใช้อยู่แล้ว
โอ้ยพี่ผมมีแบบช่องใส่ปืนพอดีเลยแบบเหตุจำเป็นจริงๆก็ยิงแม่งอะแต่ก็เสี่ยงนะ
หมอน เฮ้ยหมวกฟาง
บ้านนี้ all clear
อย่ามาครับ จะได้มาร์ค สีแดงไปเลย วันนี้เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ นี่บ้านของเราสีเขียว เฮ้ย
มันยกทีวีไงครับพี่
นี่บ้านของเราเป็นรูปโล่เลย ยกทีวีจะมีปุ่ม
ยกทีวีไม่ได้อะพี่
ปุ่มที่แถวๆคอฟคราฟของอะที่เป็นชั้นอะกดย้ายครับ ลืมแล้วเหรอ
อ๋อเนี่ยพี่ได้ละ
เอาทีวีมาเปิดดูที่บ้านได้ฮะตอนนี้ไฟยังติดอยู่ครับ
อุ้ย
เราชีวิตรอดมาแค่เพียง เอ่อ <coughs> หนึ่งวันเท่านั้นนะ
พี่บ้าน คนทำไมคนเขาแข็งแกร่งอ่ะพี่เขาสามารถยกทีวีเอาไว้ในกระเป๋าได้อะที่เนี่ย
<laughs> เอา mod นั้นมาเล่นไหมล่ะ mod ที่แบบว่าแบกของได้เหมือนของจริงอะ จะเล่นยากกว่านี้เยอะเลย
โอ้โหเรียบร้อย
พี่ไปเล่นมาไม่ชินเลย คือแบบ กระเป๋าเราไม่สามารถใส่อะไรได้เลยที่มันใหญ่กว่ากระเป๋าอะ เหมือนจริงขนาดนั้นละ
ปืนปืนก็ใส่ไม่ได้ก่อน
ปืนใส่ได้ครับ
อ๋อถ้า
ตอนนี้เมื่อกี้งานช่างไม้เราเท่าไหร่แล้วครับ ระดับเจ็ด โอเคครับ เดี๋ยว อี พี นี้ก็จะตัดจบไว้ตรงนี้นะครับ เราได้ยึดบ้านคนรวยหลังนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะสร้างสร้างประตูแล้วไปหาอุปกรณ์มาทำบ้านกันครับ ขวานเลื่อย ไม่รู้ว่าจะอยู่ในโซนโซนไหนบ้างครับ มาตัดไม้ทำบ้านกันเป็น safe house ของเราครับ ตั้งตัวได้ดีครับ ก่อนจะจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ โชคดีครับ ที่รัก zomboid เหมือนกัน